สวัสดีครับผมอัพภูมิพัฒน์ครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับคอนเสิร์ต fan meet ครั้งแรกของตัวเอง
คือ เราก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้สึกยังไง แต่ว่าตัวเราเองเราเราคิดว่าเราเต็มที่ที่สุดแล้วที่จะทำได้ แบบในในตัวอัพหนึ่งคนตรงนี้ คือเต็มที่มากๆจริงๆครับผม อยากให้มันออกมาดีที่สุด
รู้สึกตื่นเต้นไหมคะกับเป็นการแบบจัด fan meet วันเกิดของตัวเองครั้งแรก
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆเลยแล้วเหมือนแบบว่าตอนแรกตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าจะทำออกมาในรูปแบบไหน แต่ว่าเราก็อยากจะทำให้มันแบบ ได้ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมให้มัน interactive มากขึ้น ให้ทุกคนได้เหมือนแบบว่า ได้เป็นส่วนหนึ่งกับสิ่งนี้ แล้วก็อยากให้เหมือนเราได้อยู่ด้วยกัน เราได้เจอกัน แล้วก็ได้รู้จักตัวเรา ในความเป็นอัพให้ได้มากที่สุด
เป็นในกับโชว์พิเศษของวันเนี้ยค่ะเราแบบเป็นเราไปมีเอ่อ reference มาจากอะไรบ้างไหมคะแต่ละโชว์ของเรา
คิดใหม่หมดเลยครับ คิดใหม่หมดเลยต้องขอบคุณทางทีมงานของ JUSTUP ด้วยนะครับผมก็เอาจริงๆทุกคนเอาภาพในหัวของผมออกมาทำให้มันเป็นรูปธรรม ได้ดีมากๆ แล้วก็คิดว่าคิดว่า เนี่ยแหละคือทีมที่เราไว้ใจจริง ๆ ก็ ทุกอย่างมันเริ่มจากศูนย์เริ่มจาก scratch เริ่มแบบเริ่มใหม่หมดเลย แต่ว่าเราก็เราก็พยายามทำมันออกมาให้ให้ให้เป็นไปตามที่เราคิดไว้ให้ได้มากที่สุด
เรียกได้ว่าโชว์วันเนี้ยเป็นแบบตัวตนที่แฟนๆไม่เคยได้เห็นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเต้นเองเรื่องของร้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราไม่เคยมั่นใจเลยแล้วก็ ถามว่าผ่านวันนี้ไปก็คงมั่นใจขึ้นครับผม
อืม
ก็ แต่ว่าก็จะไม่หยุด ที่จะ ไปต่อยังไม่หยุดที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองยังไงก็ต้องไปให้ได้มากกว่านี้แล้วก็เก่งกว่านี้ครับ
สำหรับโชว์วันเนี้ยเราคิดว่าอันไหนยากที่สุดสำหรับ
ยากทุกอันครับ
ของเรา
<laughs> ยากทุกอันจริงๆครับผมก็ โหไม่ว่าจะเป็นเพลงแรกเพลงแรกร้องร้องบวกเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้เลยว่าเราร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> เพราะเต้นช่วงที่สองก็คือ เต้นไปร้องไปไม่ไหวคือมันเหนื่อยมากมันมันแบบมันหายใจไม่ทันแล้วมันแบบ คือผมเคยซ้อมแล้วมันแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแบบ <gasps> แต่ก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ไม่ไหวหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็พยายามพยายามซ้อมมาเรื่อยๆผมเชื่อว่ายิ่งซ้อมเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งพร้อมมากขึ้นเท่านั้น
ต่อไปถ้าแบบออกอีเวนต์อะไรเงี้ยเราก็จะสามารถร้องร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังได้แบบ เก่งขึ้นใช่ไหม
ก็หวังว่าจะไม่ไล่ทุกคนออกจากการโชว์แล้ว
แฟนๆก็จะได้เห็นแบบเราร้องเพลงมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ก็ ก็ใช่ครับก็จะพยายามครับก็ผนวกกับโปรเจกต์ในปีหน้าด้วยที่อยากจะทำ ก็จะพัฒนาด้านการร้องเพลงและการเต้นเพิ่มขึ้นอีกมากๆ
กับพี่จ๊าดอะค่ะมีการปรึกษาในเรื่องของเอ่อโชว์แต่ละโชว์เป็นยังไงบ้างคะ
ความจริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่พี่จัด มันคือทุกคนที่เป็นทีมงานของเราคือ เริ่มจากศูนย์จริงๆนะเริ่มจากแบบไม่มีอะไรเลยเริ่มจากแค่ภาพในหัวที่บอกว่าเอออยากจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ประมาณอย่างนี้อะไรเงี้ยเราทุกอย่างมันค่อยๆค่อยๆถูกหลอมรวมออกมาให้มันให้มันกลายเป็นโชว์อย่างที่ทุกคนเห็น ใช่ ก็ผมว่ามันคือมันคือ hard work ของของของทีมงานทุกคน
อืมมันคือพัฒนาอีกขั้นหนึ่งของเราไปอีกในการทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแสดงโชว์อย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆใช่ ก็ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นครับ
ขนาดสัมภาษณ์ยังตื่นเต้นเลยโชว์จะขนาดไหนใช่ไหมคะเอาพูดถึงเกตนิดนึง
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
ถ้างั้นพูดถึงวันเกิดหน่อยเอ่อแกลเลอรี่ในวันนี้ค่ะเป็นเป็นของน้องอัพทำเองหรือว่าจัดขึ้นมาเองหรือว่าแฟนคลับจัดให้คะ
เป็นของพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนทำให้นะครับซึ่งก็ มีตรงนี้แล้วก็มีอีกหลายๆที่ เนาะไม่แล้วก็ไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพก็ยังไปอีกในหลายที่ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่า จะเป็นต่างประเทศเองก็เอาจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆขอขอบคุณตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม
อืม
คือไม่เคยคิดว่าจะจะได้ รู้สึกแบบนี้
แฟนๆรักมากขนาดนี้
ใช่ไม่ไม่เคยคิดมันเป็นความรู้สึกที่ใหม่มากที่เราเองก็ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเราเหมือนแบบว่าเราก็ มันเป็นความสุขมัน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 คือความรู้สึกที่ดีมากๆจนเราไม่สามารถอธิบายมันออกมาแบบ เป็นคำ หาคำจำกัดความของความรู้สึกนี้ได้คือ เราไม่รู้จะทำยังไงที่จะคือเราอยากตอบแทนทุกคนเราก็อยากจะ ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราถนัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆหรือว่าเรื่องของโชว์ที่ที่เพิ่งจบไปก็หวังว่าจะได้ส่งความสุขแล้วก็กำลังใจหวังว่ามันจะเป็นกำลังใจให้หลายๆคนครับ
อืม แล้วเรามีแผนแบบซื้ออะไรให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองบ้างคะ
ไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีเลยเหรอ เรามี
ทุกคนถามหมดเลยอะ ไม่รู้จริงๆอ่ะเออไม่คิดไม่ออกจริงๆนะเขา
เราทำงานมาเหนื่อยทั้งปีไงเราคิดว่าเราอยากให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองบ้าง
ไม่รู้อะขอขอหนึ่งวันขอหนึ่งวันอยู่ในร้านหนังสือ มีความสุขแล้ว
อ๋อแสดงว่าเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะเข้าไปนอนอยู่ในร้านหนังสือเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับกินหนังสือด้วยนอน
เฮ้ยไม่ใช่เลย
เอาไม่ได้อะโอเค
อะค่ะ อันนี้ก็มันช่วงปลายปีแล้วเนาะ อันนี้พูดถึงว่าตลอดปีที่ผ่านมาที่เราทำงานหนัก work hard ทำหลายๆอย่างเนี่ย เราอยากจะบอกอะไรกับตัวเองไหมคะว่าเอ้ยเนี่ยพูดกับตัวเองบอกกับตัวเองสำหรับปีนี้เนาะ แล้วก็ปีหน้าด้วย เฮ้ยพอเปิดปีใหม่แล้วเนี่ย เราอยากจะบอกอะไรกับตัวเองอีกว่าเราจะก้าวไปข้างหน้ายังไง
ปีนี้เหรอปีหน้าเขาคง ต้องเก่งกว่านี้ว่ะอัพ ต้องดีกว่านี้อัพ อืมประมาณนี้ครับ
สุดท้ายฝากผลงาน
ก็ฝากทุกโปรเจกต์เลยที่จะกำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงเองเรื่องของซีรีส์ค่อยๆรัก Step by Step นะครับที่ตอนนี้ก็ ทำงานกันอย่างหนักหน่วงมากๆไม่ว่าจะเป็นทาง JUSTUP เองหรือว่าทาง D Hub D Hub House นะครับก็ ฝากด้วยนะครับแล้วก็เก้า The Next Journey ก็ยังมีอยู่นะครับผมไม่ทุกคนไม่ต้องห่วงครับไม่ได้หายไปไหนแน่นอนครับผมก็ยังทำอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ ฝาก ตัวเองแล้วกันฝากตัวเองแล้วกันครับผมว่าในปีหน้าก็คงได้มีอีกหลายโปรเจกต์ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้ได้ติดตามกันแน่นอนครับผมยังไงก็
ปีหน้าเราก็จะเห็นแบบบุคลิกจากนักแสดงก็มาเป็นผู้บริหารแทนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะขึ้นแท่นเป็นประธานบริษัท
อืม เพราะจริงๆแล้วผมเป็น ประธานบริษัท
ไม่
ช้ำเนาะช้ำเนาะน้องมุกเนี้ยไม่เล่นแล้วเนาะไม่เอาแล้วนะเออผมขอโทษนะผมขอโทษนะครับก็
เล่นทั้งวัน เราจะเปลี่ยนไปเพราะผมเป็นลูกน้องเป็นลูกน้องแทนไหม
ก็ ไม่ผมเป็นลูกน้องผมเป็นลูกน้องครับผมเป็นลูกน้อง
โอเค
ก็ยังก็ยังทำงานเป็นลูกน้องตัวเองเหมือนกัน ครับก็ฝากด้วยครับผมกับปีหน้าเนาะแล้วก็ฝาก ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง ที่ส่งแต่ความรู้สึกดีๆมาให้มีแต่ความรู้สึกดีๆให้กันก็หวังว่า ในปีหน้าเราจะมีโอกาสได้ส่งความรู้สึกดีๆกลับไปอีกเยอะๆมากๆเช่นกันครับ ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ